สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทางช่อง YouTube หนุ่ยไดโนทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมาดูตะเภาแก้วซ้อมนะครับ ดูรูปร่างหน่อย คือต่อยพรุ่งนี้เลยยังได้ ดูรูปร่างดีมาก ซ้อมมาทั้งหมดกี่วันแล้วครับ
จำไม่ได้ครับซ้อมมาตั้งแต่ตอนโควิดครับ
ก็คือไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่ค่ายตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเร่งอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ใบรายการออกแล้วเห็นหรือยัง
ก็ผมเทรนเนอร์อะไรมาบอกแล้วครับแต่
ตะเภาแก้วสิงห์มาวินเจอเฟอร์รารี่แฟร์เทค เจอเฟอร์รารี่
ครับ
คือก่อนหน้านี้ก็เหมือนเคยประกบกันมาแล้วปะ
ใช่ครับที่จะต่อยบุรีรัมย์ครับ
อ๋อประกบที่บุรีรัมย์แต่ว่าก็ไม่ได้ต่อย ประกบรอบสองน่าจะประมาณวันที่19ป่ะ19 กันยา
น่า
เป็นไงบ้างคิดว่าเจอเฟอร์รารี่เนี่ย เป็นไง
ก็ อืม
คิดว่าเฟอร์รารี่มีอะไรที่น่ากลัวบ้างดูจากอาวุธของเขาดูจากรูปร่างเนี่ยคิดว่าน่ากลัวตรงไหน
ความสูงของเขา
สูงพอกันไหม
เขาน่าจะสูงกว่านิดนึง
สูงกว่าเราอีกเหรอ เคยยืนประกบกันหรือยัง
ยังครับ
ไม่เคยนะโอ้แต่ไม่ค่อยเห็นนะที่ตะเภาแก้วเนี่ยจะเจอคู่ชกที่สูงกว่าถูกปะ
ใช่
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสูงกว่าเขาตลอดเลย ฟอร์มของเราหน่อยเป็นไงเป็นไงบ้างไฟท์3ฟอร์มหลังจำได้ไหม
สามฟอร์มหลังนะครับ แพ้เอาชนะพี่ยอดเหล็กเพชรครับ
ชนะยอดเหล็กเพชรที่ช่อง
ช่อง
ที่ราชดำเนิน
ราชดำเนินครับ
แล้วก็
แพ้พี่หนึ่งล้านเล็กที่สงขลา
แพ้1 ล้านเล็กที่สงขลาแล้วก็อีกไฟท์หนึ่ง
เสมอกับพี่ศิวกรที่ช่องเจ็ดครับชิงแชมป์
ล่าสุดเลยใช่ไหม
ครับ
เอาพูดถึงน้ำหนักตัวหน่อยเห็นตัวเริ่มเลยอ่ะน้ำหนักมันขึ้นเยอะไหมอ่ะ
ก็ขึ้นมาโลนึงครับ
โลนึงไปปล่อยกิโลครับตอนนี้
71ครับ
71ก็ประมาณ150กว่าปอนด์ แล้วต่อย141 142ป่ะ
ครับ
ทำได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
10 กว่าปอนด์เลยนะใช่ไหม
ไม่มีปัญหายิ่งซ้อมน้ำหนักก็ยิ่งลดครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าซ้อมหนักน้ำหนักมันก็ลดลงมาเรื่อยๆ
ใช่
นะฮะ140 ปอนด์ทำได้
ครับ
ก่อนหน้านี้เราชิงแชมป์140ช่อง7ป่ะที่เสมอศิวกร
ใช่
ยังอยากจะชิงรุ่นนี้อยู่ป่ะ
อยากครับ
ยังเล็งไว้อยู่ใช่ไหมรุ่นนี้ตอนนี้ก็ว่างอยู่นะ140 ปอนด์ช่อง7นะฮะฝากบอกป่าชุนหน่อยไหมป่าชุนดูอยู่
ก็ ถ้ามีโอกาสขอชิงอีกสักครั้งครับ
แต่พอแก้วยังทำได้อยู่นะครับป่า140นะถ้าเกิดว่าผ่าน เฟอร์รารี่ไฟนี้ไปได้
ครับ
ขอชิงนะครับป่าอีกที่นึงบอกป๋าหน่อย
ถ้ามีโอกาสได้ชิงแชมป์ช่อง7 135มีโอกาสอีกครั้งนะครับก็
เราเคยก่อนหน้านี้เราแพ้1 ล้านเล็กมา เล็งไว้ไหมขอล้างตาอยากจะล้างตาอีกสักครั้งสองครั้ง
ก็มีครับ
อยากจะล้างตาอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าขอไฟต์นี้ขอผ่าน เฟอร์รารี่ไปได้ก่อน
ครับ
เห็นบอกว่า เราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะไปชกในรายการ ONE Championship ถูกปะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าไปชก ONE เนี่ยต้องรุ่นไหนอะ
ก็น่าจะ 140 141เนี่ยครับ
น่าจะรุ่นเดียวกับ ใครอะน้องโอปะ น่าจะประมาณนี้ ถ้าเกิดไปต่อย ONE เนี่ยคิดว่า จะเป็นยังไง คือเราจะชกสไตล์ไหน
ก็ต้องเสริมอาวุธเตะอะไร เพราะมันจับตีไม่ค่อยได้
อ๋อเออก็ต้องต่อยให้ถูกทรงอะเนาะแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ใช่ไหมฮะอ่ะเฟอร์รารี่ดูอยู่ฝากอะไรถึงเฟอร์รารี่หน่อย
ก็ เจอกันครับพี่
<laughs> สนุกแน่ จะต่อยแผนไหนดีจะเข่าอย่างเดียวหรือว่าจะมีอะไรที่เพิ่มเติมไปแบบนี้
ก็ดูเทรนเนอร์ก่อนครับ
อ๋ออ่ะไหนๆพูดถึงเทรนเนอร์แล้ว มีทั้งพี่ก้าวล้าน มีทั้งนำศักดิ์น้อยบังมะ แล้วก็อีกหลายคนเลย
ครับ
เขา train อะไรให้เราบ้าง
ส่วนมากจะเป็นหมัดศอกเตะครับ
เหลี่ยมมีไหมเหลี่ยมมีไหม
มีครับ
ภาคนี้เราจะเห็นเหลี่ยมของตะเภาแก้วไหม
น่าจะได้เห็นครับ
เอาละแฟนมวยครับ คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นตะเภาแก้วที่ในรูปแบบที่แบบโอ้โหเข่าล้วนๆเลยเดินฟัดอย่างเดียวเลย แต่ว่าหลังจากนี้จะไม่ใช่ละ
ครับ
จะมีเหลี่ยมจะมี หมัดเท้าเข่าศอกที่มันครบเครื่องขึ้นใช่ไหมฮะอ่ะแฟนมวยรอติดตามครับตะเภาแก้วภาคใหม่
ครับ
18 กันยานะฮะพร้อม
ครับ
นะก็รอติดตาม19 กันยานะครับ ติดตามที่น่าจะเป็นลานจอดรถของช่อง 7 นั่นแหละนะครับ ก็คงจะได้ดูมวยกันแล้วหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาเช็คฟิตตะเภาแก้วเพราะว่ามันเหลืออีกหลายวันอยู่นะก็ฝากติดตามด้วยนะครับตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับ
<laughs>
ไปต้องน้ำอ่ะ ไป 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 ลงน้ำอ่ะ ไป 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 ไปไปเลยอย่าไปอย่าไป อย่าไป ไป
ไม่ต้องนิ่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 ง นิ่งนิ่ง
จ้าเสียงดังพอแล้วครับ
ก็ไม่
ตีมันลูกนะครับ
กี่ครั้งครับ200เหรอโอ้โห
อย่ายกตุ๊ดอย่ายกตุ๊ด อย่ายกตุ๊ด
6 7 7 8 7 9 30 31 32 33 34 35 36.